ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามประเด็นการเมืองกันค่ะ
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้มีการขอให้ประชาชนทุกคนต้องร่วมกันนะครับในการร่วมมือทำเพื่อส่วนรวมเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมและพัฒนาเศรษฐกิจครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการคืนความสุขว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงการหยุดทบทวนตนเองในการปฏิรูปประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอยากขอความร่วมมือประชาชนทุกคนต้องร่วมกันอดทนและต้องเพียรพยายามการร่วมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์มีความสามัคคีร่วมใจทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่ออนาคตของลูกหลานการเปลี่ยนแปลงความรู้ระหว่างกันการแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงการรับฟังกันในช่องทางที่เหมาะสมและละทิ้งเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องซึ่งทางรัฐบาลเองพร้อมที่จะสนับสนุนกระบวนการปฏิรูปประเทศไทยได้อย่างเต็มที่ด้วยการสร้างการเรียนรู้ในทุกระดับในขณะที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก็จะรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของการปรองดองเพื่อให้กระบวนการเดินหน้าประเทศไทยของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นต้นตอของปัญหาด้านต่างๆของประเทศทั้งยังทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมเกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวซึ่งสะท้อนถึงวิกฤตการณ์ด้านคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคมนอกจากนี้ต้องการให้ทุกภาคส่วนมีความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังทั้งรัฐบาลเอกชนประชาชนข้าราชการองค์กรต่างๆช่วยกันดูแลในเรื่องนี้ทั้งนี้ทางรัฐบาลมีความตั้งใจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังจึงได้มีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติเพื่อที่จะเป็นการบูรณาการกำกับดูแลในเรื่องของการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของภาครัฐทั้งระบบซึ่งที่ผ่านมานั้นพร้อมกันนี้การพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนั้นมีหลายอย่างด้วยกันครับทั้งทางด้านการเพิ่มมูลค่าของผลิตผลทางการเกษตรการจัดตั้งโรงงานที่ใช้วัตถุดิบในประเทศจะต้องทำให้มากขึ้นซึ่งขณะนี้รัฐบาลได้เร่งรัดในเรื่องนี้อยู่โดยในปีนี้จะมีโรงงานยางเพิ่มมากขึ้นอีกสองโรงซึ่งช่วงนี้ต้องประชาสัมพันธ์ให้มากในการจัดตั้งโรงงานต่างๆในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนคาดว่าน่าจะถึง แปดแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นยอดนักท่องเที่ยวราว ยี่สิบสาม ล้านคนอาจจะลดลงจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อย สำหรับการแก้ไขปัญหายางพารานั้นสามารถที่จะพัฒนาได้หลายรูปแบบ ประเด็นสำคัญของราคายางที่มีแต่ตกลงเรื่อยๆทุกปี เพราะว่าการแข่งขันสูง จึงต้องคิดถึงนวัตกรรมใหม่ๆ คิดไปถึงว่ายางรถยนต์ขนาดใหญ่ หรือว่ายางเครื่องบินเป็นต้น โดยมีบริษัทต่างประเทศที่มาสนใจในการพัฒนาภายในครึ่งปีให้ได้ เพื่อที่จะได้เป็นการยกระดับราคายางพาราครับ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้กล่าวยืนยันว่าการที่อดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยได้มีการไปจดทะเบียนแต่งตั้งองค์กรเสรีไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นผิดกฎหมายค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงกรณีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้จดทะเบียนจัดตั้งองค์กรเสรีไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่าการจดทะเบียนดังกล่าวเป็นเรื่องผิดกฎหมายและทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายซึ่งรัฐบาลปัจจุบันนี้ได้รับการโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการและข้าราชการก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาประเทศควรที่จะปล่อยให้เป็นไปตามรถแมพที่วางไว้ ทั้งนี้หากจะแสดงความคิดเห็นก็ขอให้อยู่ในรูปแบบของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.น่าจะเป็นแนวทางที่ดีกว่าอย่างไรก็ตามสำหรับต่างประเทศนั้นการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยือนหรือประชุมนั้นถือว่าต่างประเทศได้ให้การยอมรับรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่ประเทศในอาเซียนและประเทศในแถบยุโรปส่วนประเทศสหรัฐอเมริกานั้นก็ตอบรับในลักษณะอยากให้กลับเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งทางประเทศไทยก็ดำเนินการตามรถแมพอยู่แล้ว
ต่อเนื่องกันที่เรื่องของการระบายข้าวในสต็อกนะครับ ทางด้านของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยผลการตรวจคุณภาพข้าวของรัฐ โดยมีการพบว่าข้าวคุณภาพดีอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ดเก้า ล้านตัน ข้าวนั้นไม่ตรงตามมาตรฐานอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ห้า ล้านตัน ขณะข้าวที่เสียนั้นกำลังสั่งดำเนินคดีแล้วครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐ เปิดเผยถึงการทำงานของคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของคงเหลือของรัฐ ซึ่งพบว่ามีข้าวคงเหลือในคลังกลางขององค์กรการคลังสินค้า หรือว่าอคส และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก รวมอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าหกสาม ล้านตัน แยกเป็นข้าวผ่านมาตรฐานจำนวน สองจุดหนึ่งเก้าเจ็ด ล้านตัน ข้าวไม่ตรงตามมาตรฐานอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ห้า ล้านตัน ข้าวเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าสี่ ล้านตัน ข้าวผิดชนิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด ล้านตัน และข้าวกองล้ม รวมถึงข้าวที่ไม่สามารถตรวจสอบได้จำนวน ศูนย์จุดห้าเก้าเก้า ล้านตัน ขณะเดียวกันข้าวที่ไม่ตรงตามมาตรฐานอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ห้า ล้านตัน ได้ถูกจัดแบ่งระดับคุณภาพข้าวออกเป็น สาม คุณภาพ ได้แก่ระดับคุณภาพ เอ เป็นข้าวต่ำกว่ามาตรฐานไม่มาก เมื่อมีการปรับปรุงแล้วคุณภาพข้าวก็จะมีสภาพไม่ต่างจากข้าวที่ผ่านมาตรฐานระดับคุณภาพ ส่วนคุณภาพระดับ บี เป็นข้าวที่ต่ำกว่าระดับ เอ ต้องผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพที่ยุ่งยาก จึงจะสามารถนำมาระบายได้และข้าวระดับต่ำสุดคือคุณภาพระดับ ซี เป็นข้าวที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน ไม่คุ้มค่าในการปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน ทั้งนี้ข้าวที่ไม่ตรงตามมาตรฐานระดับ ซี หรือว่าข้าวเสีย รวมถึงข้าวผิดชนิด ข้าวกองล้ม ข้าวที่ไม่สามารถตรวจสอบคุณภาพได้ จะให้มีการระบายตามสภาพ หลังจากที่มีการดำเนินคดีกับผู้ที่รับผิดชอบแล้วครับ
ไปติดตามประเด็นเศรษฐกิจกันต่อนะคะ ทางด้านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ก็ได้มีการตรวจเข้มธุรกิจตั้งใหม่ทุนเกิน ห้า ล้านบาท เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการประกอบธุรกิจค่ะ นางสาวผ่อนพันธ์เจียวิริยพันธ์อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เปิดเผยว่าพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพิ่มความเข้มงวดในการรับจดทะเบียนจัดตั้งและเพิ่มทุนของห้างหุ้นส่วนและบริษัทให้มากขึ้นซึ่งทางกรมได้ออกคำสั่งเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และเอกสารประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งและเพิ่มทุนจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัดโดยกำหนดให้เริ่มบังคับใช้กับธุรกิจขนาดใหญ่ที่จัดตั้งใหม่และมีทุนจดทะเบียนเกินกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไปต้องแสดงหลักฐานที่น่าเชื่อถือและยืนยันได้ว่ามีการชำระเงินลงทุนตามที่ขอจดทะเบียนจัดตั้งหรือเพิ่มทุนจริงซึ่งจะมีผลต่อผู้จดทะเบียนตั้งเอ่อขออภัยค่ะซึ่งจะมีผลต่อผู้จดทะเบียนตั้งใหม่เพียงประมาณร้อยละสี่ของผู้จดทะเบียนทั้งหมดหรือประมาณ สองพันห้าร้อย รายต่อปีโดยคำสั่งดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับห้างหุ้นส่วนและบริษัทที่จัดตั้งให้ได้รับความเชื่อถือทั้งในประเทศและระหว่างประเทศรวมไปถึงไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กค่ะ อย่างไรก็ตามในการจดทะเบียนจัดตั้งใหม่กรณีห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทจำกัดไม่จัดส่งเอกสารหลักฐานดังกล่าวข้างต้นอาจเป็นเหตุให้นายทะเบียนพิจารณาเพิกถอนการจดทะเบียนได้
ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวนะครับ ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจครับ คือการจัดกิจกรรมเซลฟี่และก็ถ่ายลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ เพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการจัดโครงการประกวดภาพถ่าย Thailand Only Selfie Contest ซึ่งเป็นการหวังว่าจะมีการดึงคนไทยถ่ายรูปเซลฟี่แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ครับ นายธวัชชัยอรัญญิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าทางททท.เตรียมจัดโครงการประกวดภาพถ่ายภายใต้ชื่อ Thailand Only Selfie Contest ในการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของไทยให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตเนื่องจากว่าสถิติการเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมากถึง สี่สิบสี่จุดหก ล้านคน โดยโครงการดังกล่าวจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมได้เพียงแค่ถ่ายภาพกับตัวเองหรือว่าเซลฟี่กับสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่นชอบแต่ต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ตรงกับภูมิลำเนาของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกับมีการอัปโหลดลงใน Instagram หรือว่าทาง Facebook ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยแลนด์ โอนลี่ เซลฟี่ คอนเทสต์ พร้อมกับใส่เครื่องหมาย แฮชแท็ก ไทยแลนด์ โอนลี่ และเขียนคำบรรยายใต้ภาพเกี่ยวกับความประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆหากภาพใดประทับใจคณะกรรมการจะมีการลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเช่นแพ็กเกจท่องเที่ยวเมืองไทยมูลค่า หนึ่งแสน บาท หนึ่ง รางวัล รางวัลชมเชยดีเด่นได้แก่การมอบทุนสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยรางวัลละ ห้าพัน บาทจำนวน สี่สิบสี่ รางวัลและรางวัล Popular Vote รางวัลละ ห้าพัน บาทจำนวน สิบ รางวัลโดยจะมีการประกาศผลในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้าครับ
ใครที่ชอบเซลฟี่นะคะก็ควรจะร่วมกิจกรรมนี้เพื่อจะได้เงินรางวัลไปท่องเที่ยวในประเทศไทยกันต่อนะคะ
ครับ
มาต่อเนื่องกันในเรื่องของข้าวกันบ้างค่ะทางด้านนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกสิ้นปีนี้สูงกว่าเป้าและก็รวมไปถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์มองสถานการณ์ในปีหน้านะคะยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบค.เปิดเผยว่าภาพรวมการส่งออกข้าวไทยเมื่อช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีตัวเลขการส่งออกข้าวจำนวน สิบจุดสอง ล้านตันซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากโดยคาดว่าในสิ้นปีนี้จะสามารถส่งออกได้ประมาณ สิบจุดหก ถึง สิบจุดเจ็ด ล้านตันซึ่งจะเป็นการส่งออกข้าวมากที่สุดในประวัติศาสตร์สูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ที่ แปดจุดห้า ล้านตันถือเป็นตัวเลขส่งออกที่สูงสุดในการส่งออกข้าวของไทยค่ะ ทั้งนี้ทิศทางในการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นยังน่าเป็นห่วงเนื่องจากตลาดยังเป็นของผู้ซื้ออีกทั้งไทยยังมีข้าวเหลืออยู่ในสต็อกค่อนข้างมากผลผลิตของทั่วโลกเริ่มปรับตัวดีขึ้นด้านประเทศคู่แข่งก็มีการแข่งขันด้านราคามากขึ้นอาทิข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศปากีสถานมีการจำหน่ายในราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตันข้าวเฟดเดียวกันของเวียดนามจำหน่ายอยู่ที่ สี่ร้อยห้า เหรียญสหรัฐต่อตันส่วนของไทยจะต้องมีการจำหน่ายอยู่ที่ สี่ ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกอยู่ที่ราคาประมาณ แปดพัน บาทต่อตัน ซึ่งราคาดังกล่าวเป็นผลมาจากที่ไทยมีข้าวเหลืออยู่ในสต็อกจำนวนมาก ทำให้กดดันราคาข้าวเปลือกค่ะ
ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการสำรองธนบัตรเพื่อเป็นการรองรับการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงที่จะมีการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ครับ นายสรัญ ธำรงรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และวางแผนสายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.กล่าวถึงการสำรองธนบัตรเพื่อรองรับการใช้จ่ายของประชาชนที่จะใช้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ว่าตามปกติในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งมีวันหยุดราชการหลายวันและเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ทำให้ความต้องการใช้ธนบัตรของประชาชนอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าปกติในทุกปีโดยในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ทางธนาคารของธนาคารแห่งประเทศไทยประมาณการว่าจะมีธนบัตรออกใช้หมุนเวียนณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งสิ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารพาณิชย์จะมีการเบิกจ่ายธนบัตรเพื่อนำไปสำรองในการรองรับการเบิกจ่ายของประชาชนแล้วประมาณ สามแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งสิ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการสำรองธนบัตรในระดับที่ใกล้เคียงกับปีก่อนซึ่งเชื่อว่าจะสามารถรองรับความต้องการเบิกจ่ายธนบัตรในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้อย่างเพียงพอโดยคาดการณ์ว่าธนาคารพาณิชย์จะเบิกจ่ายธนบัตรในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมสำรองธนบัตรชนิดราคาต่างๆเพื่อรองรับความต้องการเบิกจ่ายโดยณสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทครับ
ช่วงหน้าค่ะเรามาติดตามกันต่อนะคะกับประเด็นของสถานการณ์ข่าวต่างประเทศรวมไปถึงวงการกีฬาพักกันสักครู่ค่ะ